คนท่ามือเปล่า ท่าเดินตามปกติ ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เป็นท่าที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในรูปแถว ปกติมักจะใช้ในการเคลื่อนที่ในระยะใกล้ คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่งใช้คำบอกหน้าเดินการปฏิบัติ เมื่อได้ยินคำบอก หน้า เดิน ให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ในลักษณะการเตะเท้าไปทั้งท่อน จนขาเหยียดตึง ปลายเท้างุ้ม ฝ่าเท้า สูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบ พร้อมกันนั้นให้ยกมือขวา ซึ่งนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน อยู่ประมาณหน้าหัวเข็มขัด ห่างจากหัวเข็มขัดประมาณหนึ่งฝ่ามือ แล้วตบเท้าลงบนพื้น เต็มฝ่าเท้า อย่างแข็งแรง พร้อม ฟันมือขวาไปข้างหลัง จนแขนขวาเหยียดตึง จากนั้นถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้าย ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับแกว่งแขนซ้ายมาข้างหน้า ลักษณะมือคว่ำกำหลวม เดินสลับเท้า แกว่งแขนไม่ต้องตบเท้า จนกว่าจะได้ยินคำบอก แถว หยุด หน้า ตึงเอาหยุด